สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะพามาปล้น cayoperico heist นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้สำหรับมือใหม่ล้วนๆเลยนะครับ
Of course, we must decide our approach.
วันนี้ผมก็จะเปลี่ยนวิธี การวิ่งนั่นเองนะครับผมก็จะ
How will we get there? How do we get ashore?
ไม่ปล้นนะครับผมจากใน
Which infiltration point will you use?
บ้านนะครับออกมานอกบ้านนั่นเองนะครับผมก็จะปล้นจากนอกบ้านนะครับเข้าไปในบ้านนั่นเองนะครับผม
Now, crucial question. How do you get inside the compound?
เพื่อแบบบางคนแบบเป็นมือใหม่ แบบอยากเก็บ
Of course, if you find the right tools along the way, you have more options.
ให้เต็มกระเป๋านะครับผมแล้ว ก็ ไม่สามารถเก็บในบ้านให้มันเต็มก่อนได้แล้วออกมาเก็บนอกบ้านนะ
Now,
ครับผม
as long as you are alive, how will you leave?
โอกาส ที่จะ alert เนี่ยคือมี มากกว่าการเก็บนอกบ้านเข้าในบ้านนั่นเองนะครับ
Which escape route?
อันนี้ก็ขึ้น
Time of day can make all the difference to an operation.
และ ขึ้นอยู่กับ แล้วแต่คนด้วยนะเพื่อนๆแล้วแต่ความถนัดของคนนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าถามผมมอง
Choose wisely to support your strategy.
ว่าการเก็บ
So we go. I will be on your headset as always.
นอกบ้านเข้าใน บ้านผมว่าค่อนข้างชัวร์ กว่านั่นเองนะครับผมแบบค่อนข้างจะ
Good luck, Capitan.
alert ยากนะครับ แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าการเก็บนอกบ้านเข้าในบ้านเนี่ยค่อนข้างอันตรายกว่านะครับผมใช้คำนี้เพราะว่าอะไรครับถ้าคุณเก็บในบ้านนะครับผมแล้วออกมานอกบ้านนะครับ ก็คือในบ้านเนี่ยถ้าคุณไม่ทำ alert นะครับผมเก็บแต่ของหลักมาเนี่ยแล้วมาข้างนอกนะครับ ต่อให้คุณ alert นอกบ้านนะครับมันก็ยังได้ Elite Challenge นะครับแต่ถ้าคุณ alert เนี่ย alert ตั้งแต่ข้างนอกเนี่ยถ้าเข้าไปในบ้านนะคือคุณไม่ได้ Elite Challenge นะครับ คือมันมี แบบ Elite Challenge มาขั้นนั่นเองนะครับผมก็เลยมองว่าอันนี้คือแล้วแต่คนนะครับมันอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถามผมก็มองว่าผมก็ถนัดทั้งคู่นะครับไม่ได้ลำบากเลยนะครับเพราะว่าผมพลิกแพลงการเล่นได้นะครับผมก็เลย เอามาให้เพื่อนๆดูว่าแบบ มันประมาณไหนนั่นเองนะครับ แล้วก็เราพลิกแพลงยังไงเดี๋ยวลองดูคลิปนี้ไปเรื่อยๆนะเพื่อนแล้วก็จะเห็นจังหวะเองนะครับผมจะไม่ scope ของรองเลยนะเพื่อนผมเป็นคนที่ scope แต่ของหลักหรือว่าของในบ้านนั่นเองนะครับ ปกติเวลาเล่นเนี่ยผมจะแนะนำให้เล่นกับเพื่อนนะครับจะไม่ค่อยแนะนำให้เล่นคนเดียวสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างนานนะครับผมคนสำหรับโซโล่นะครับ2คนก็จะไวหน่อยนั่นเองนะครับผม โอเคพอผมเข้ามาแล้วนะครับผมมองไปที่ห้องข้างล่างนะครับผมมันมีแต่เงินนะผมก็เลยสุ่มดวงครับผมเอารถนี้มาเลยนะครับแล้วก็ขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปเก็บข้างบนนะครับผม ถ้าของข้างบนเนี่ยมีอย่างอื่นนอกจากเงินเนี่ยก็ดีไปนะครับ แต่เมื่อกี้ผมเห็นแล้วนะครับก็เป็นกัญชานั่นเองนะครับผมมืดๆอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ข้ออันตรายของ cayoperico เนี่ยผมอยากให้มือใหม่ระวังก็คือมันล็อกกล้องครับผมบางทีเรากระโดดขึ้นหรือว่าเราขึ้นกระไดเนี่ยมันชอบแบบล็อกกล้องนะครับผมอันนี้คืออันตรายนะเพื่อนๆบางทีเรายิงกาดไม่ทันนะครับในบางจังหวะนะครับผม ตรงนี้เป็นสิ่งที่ผมโคตรไม่ชอบเลยนะครับไอการล็อกกล้องของ cayoperico นั่นเองนะครับ อันนี้ผมเจอกัญชาก็จะเก็บไปเลยนะครับ ของในเกาะนั่นเองนะเพื่อนๆผมก็จะบอกว่าคือเงินเนี่ยน้อยสุดเลยนะครับรองมาก็จะเป็นกัญชานั่นเองนะครับผมแล้วก็ โคเคนรูปภาพทองไล่กันไปนั่นเองนะครับเพื่อนๆ แต่ว่า ถ้าเจอเงินกับกัญชาผมแนะนำให้เก็บกัญชานะครับผม กัญชาจะสามารถเก็บได้เยอะแล้วก็เก็บตังค์ได้เยอะกว่านั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเก็บได้เยอะกว่านะครับคือเก็บตังค์ได้เยอะกว่านั่นเองนะครับคือเงินจะน้อยกว่านิดนึงนะครับแต่ว่า กระเป๋าก็จะเต็มช้ากว่านั่นเองนะครับผม กัญชาเนี่ยมันจะประมาณ35ประมาณนี้ครับประมาณนี้35 40ประมาณนี้ครับผมแบบว่ากระเป๋าเราอ่ะ มันจะประมาณ35 40นะครับ แล้วก็เวลาถ้าคุณมาเอาของแบบที่เดียวกับผมเนี่ยแบบในคลิปเนี่ยคุณต้องระวังรถลาดตระเวนนะครับผมมันชอบมากลับรถตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าผมจะเดินช้านะครับ เมื่อกี้เนี่ยจะเดินวนแป๊บนึงนะครับให้มันไปก่อนนะ นี่แล้วผมก็จะมาเอาของตรงนี้เพิ่มนะครับ คือถ้าใครแบบว่าอยากลองมาเอาของนอกก็สามารถดูคลิปผมก่อนได้นะและตรงนี้นะครับเห็นไหมครับนี่อันนี้คือการพลิกแพลงในด้นสดเวลาเราไม่ scope แล้วเรามานะครับ คือ ในบางครั้งเนี่ยมันมีชุด drop อย่างนี้นะครับผมก็จะเก็บไปเลยนะครับผมแล้วก็เราก็จะไม่ไปเอาเรือแล้วนะครับ ปกติเนี่ยถ้าผมเก็บเสร็จเนี่ยผมจะกลับไปเอาเรือแล้วก็ไปเข้าหลังบ้านใช่ไหมครับแต่อันนี้ผมจะเปลี่ยนนะเพื่อนๆผมก็จะไหนๆได้ชุดปลอมตัวแล้วผมก็จะวิ่งไปเข้าหน้าบ้านเลยนั่นเองนะครับผม โอเคเราได้กัญชาแล้วเราก็เก็บไปให้หมดครับ สงสัยยังไม่ออกจากวันกัญชาเดย์นั่นเองนะครับผม <laughs> โอเคเราเต็มกระเป๋าแล้วครับผมจะไม่เน้นตัวเงินนะเพื่อนๆตัวเงินตรง target นะครับผมจะไม่เน้นตัวเงินนั่นเองนะครับคือผมจะเน้นให้มันเต็มกระเป๋าอย่างเดียวนะครับผม โอเคและอันนี้ผมก็จะวิ่งไปเอามอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงนู้นนั่นเองนะครับ มันก็จะมีกาดแบบว่าชอบเดินมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเคลียร์ง่ายๆครับตัวนี้มันมีตัวเดียวนะครับแล้วก็รถก็ไม่มีทางวิ่งมาเห็นด้วยนะครับเราก็จัดการไปได้เลยนะครับผม โอเคอ้าวมอไซค์ล้มด้วย เราก็เอามอไซค์นะผมก็ขี่ไปเข้าหน้าบ้านได้เลยนะเพื่อน ไม่ต้องหลบไม่ต้องอะไรแต่บางทีอ่ะผมชินนะเพื่อนๆแบบบางทีเรามา scope ไงครับมัน scope จนชินนะครับแล้วผมไม่ค่อยเล่นแผนนี้สักเท่าไหร่นะคือเล่นนะครับแต่ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ก็เลยเวลาขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็จะขี่ลายเดิมกับที่มา scope นะครับเลยไม่ค่อยแบบชินกับการปลอมตัวอย่างนี้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม โอเคแล้วก็ขับไปเรื่อยๆครับแต่ก็ระวังต้นไม้ด้วยนะครับต้นไม้ก็แข็งมากๆนะครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่รู้นะครับก็คือต้นไม้ในเกมนี้นะคุณเอา10ล้อมาชนยังไม่กระเด็นเลยนะครับเพื่อนๆมันจะแข็งไปไหนนะ โอ้ เราก็ขี่ไปเรื่อยๆแบบว่าจนถึงจุดเหลืองของบ้านรูบิโอนะครับ มันก็จะมีทางเข้าอีกแบบนะที่ถ้าเรา scope มาแล้วนะเพื่อนๆ มันจะเป็นทางที่ตอนที่เรามาส่องกล้องในรอบแรกเนี่ย เรา scope ไปแล้วนะครับ หมุนหันกล้องซ้ายขวานะครับ พยายาม เลื่อนไปหลังๆ มันก็จะมีให้ scope ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ผมทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ ผมสามารถไปดูได้เลยนะครับ คลิปเก่าๆของผมนั่นเองนะครับ เนี่ยพอคุณมาข้างหน้าปุ๊บอ่ะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องฆ่านะแต่ผมจะฆ่านะ เพื่อจะเอาการ์ดนั่นเองนะครับผมเพื่อจะเอา มันจะเป็นเหมือนแบบแผ่นเข้าห้องครับผม เนี่ยอย่างนี้ครับผมมันจะเป็นแผ่นอย่างนี้ครับ มันจะบอกรหัสนั่นเองนะครับผมเหมือนเป็นโค้ดนะครับ เราก็ไปเข้าบ้านจุดเหลืองจะขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นรูปแป้นอย่างนี้นะครับ ผมก็จะไปเข้าแล้วเข้าได้2ทางนั่นเองนะครับผมก็มาเข้าตรงนี้แล้วกันนะครับ โอเค พอเราลงมาแล้วนะครับ ก็จะเล่นลายเดียวกับที่เรามาจากโคซัตก้าเลยนะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะลายนู้นจะวิ่งง่ายกว่านะครับ ลายอีกประตูหนึ่งนะครับผม มันจะมีประตูอย่างเงี้ย2อันนะครับเพื่อนๆ เราก็รอครับ ในนี้ระบบไม่รู้เป็นระบบอะไรครับ ทุบนี่ก็คือ unlock เลยนะ ผมนี่งงเลย โอเค พอเราเข้ามาแล้วนะครับ เราก็เล่นลายเดียวกับที่โคซัตก้าเลยนะครับ นี่ผมจะเล่นลายง่ายๆให้เพื่อนๆดูเลยนะ อันนี้ผมจะไม่วิ่งกลางแล้วนะ ปกติผมจะวิ่งกลางใช่ไหม ผมวิ่งซ้ายให้ดูแล้วกันนะครับ รอบนี้นะ ผมเปลี่ยนหมดเลยนะ เนี่ยผมวิ่งซ้ายให้ดูนะครับ แล้วก็เราจริงๆไอ้2ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องฆ่านะครับ แต่ที่ผมฆ่าไปอ่ะ คือถ้าคนมาเล่น2คนนะผมแนะนำให้ฆ่านะครับ เพราะว่ามันชอบ drop การ์ดครับผม drop ไอ้การ์ดที่เข้าประตูครับผม แต่ว่าฆ่าจากน้อยได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นแล้ว จริงๆเราฆ่าก็ฆ่าไปงั้นเองครับ จริงๆไม่จำเป็นเลยนะ Juggernaut เนี่ยผมบอกเลยนะครับ ในแผนนี้นะ ในแผนถ้าเราวิ่งเลนซ้ายมาแบบนี้นะครับ แล้วผมก็ที่เดินมาฆ่าตัวนี้เพราะว่าต้องการเอากุญแจนั่นเองนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ drop นะ ผมไม่อยากไป hack ข้างบนนะครับ hack ข้างบนมัน hack เยอะนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้กุญแจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปหากุญแจอีกนะ โอเคครับ เราก็เข้ามาเก็บตู้เซฟปกตินะครับ เพื่อจะได้เงินนะครับ อันนี้ก็ได้มาเกือบแสนเลยนะ ได้มา400,000กว่าเลยนะครับ แล้วก็ จะลงไปเก็บ target หลักต่อเลยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมก็จะไปหา กุญแจก่อนนะครับผม หากุญแจเพื่อเข้าห้องข้างล่างนะครับ อันนี้ผมลืมนะ ผมเดินมาวิ่งเฉยเลยนะ ตอนแรกผมว่าจะไปเข้าฝั่งซ้ายนะครับ ผมก็กะว่าจะเข้าขวาให้หมดเลยนะ เพราะไหนๆก็มาขวาแล้วจะเข้าขวาให้หมดเลยนั่นเองนะครับ โอเค เราได้กุญแจมาแล้วนะครับ เราก็เข้าได้เลยนะครับ ลายนี้จะเป็นลายที่ผมวิ่งอยู่ตอนนี้มันจะเป็นลายยอดฮิตที่ คนไทยนะครับผมชอบเล่นกันนะครับ คือเป็นลายที่ผมนั่งดูมาหลายคนนะครับ ไม่ว่าผมจะไปเล่นดิสไหนนะครับ ผมก็จะเห็นคนเล่นลายนี้ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับผมก็จะเอามาบอกเพื่อนๆนะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ยากนะเพื่อนๆ มันเป็นลายที่โอเคนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าผมแค่ชอบวิ่งลายกลางมากกว่า แค่นั้นเองง่ายๆเลยครับ แค่นั้นเองครับผม แต่ลายนี้ก็วิ่งได้นะครับ วิ่งง่ายด้วยนะ จริงๆมันไม่ต้องเจอจากกันนอด้วยนะครับลายนี้นะ ถ้าเราแบบเราไม่ได้มากับเพื่อนจริงๆ ไม่ต้องเป็นต้องฆ่ากันนะครับ เล่นทำเวลาอะไรเงี้ย โอเค เราก็เก็บอันนี้ผมได้ King Diamond นะครับ ก็ดีโชคดีแล้วจากคลิปที่แล้วนะ คลิปที่แล้วผมทำ scope ไปแล้วได้ King Diamond นะครับผม คลิปนี้ผมก็เลยมาปล้นนะครับ
Very careful. You know the only diamond bigger than this, the one on my ex-wife's finger. You steal that back, then I am impressed.
โอเคครับผมพอเราเก็บเสร็จแล้วเราก็ขึ้นปกติเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะกด first person แล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันล็อกกล้องนะครับ ผมรำคาญนะเพื่อนๆ รำคาญที่ cayo มันชอบล็อกกล้องนะครับ อ้าว ยิงลมนะครับ ยิงลมคมกริบเลย โอเค แล้วก็ออกประตูไปเหมือนเดิมเลยครับ โอเคผมพอเราออกมาแล้วนะครับ เราก็ฆ่าตัวนี้นะครับ จริงๆอ่ะฆ่าแค่ตัวนี้แล้วก็วิ่งไปเอาเนี่ยวิ่งไปเอารถมาแล้วก็วิ่งออกได้เลยครับ แต่อันนี้เราแบบว่าทำเสียเวลาจริงๆถ้าเป็นมือใหม่ไม่สมควรทำแบบผมนะครับ ตอนออกมาแล้วนะ อันนี้ผมยิงเล่นเลยนะ แล้วก็กำลังทำให้ดูว่าถ้าเราออกจากบ้านไปแล้วเนี่ยมัน alert นะครับผม มัน alert ได้นะครับ ไม่เกี่ยวกับ Elite Challenge นะเพื่อนๆดูดิ อันนี้ผม alert ให้ดูเลยนะ ปล่อย alert เลย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับ คือถ้าเราออกมานอกบ้านแล้วเนี่ย เราปล้นของหลักแล้วเนี่ย ต่อให้เราออกมานอกบ้านเนี่ย มันไม่มีผลนะเพื่อนๆ ผมบอกก่อนนะ ไม่มีผลต่อElite Challenge นั่นเองนะครับ ไม่หายนะเพื่อน
It seems Mr. Rubio has
เราก็ขี่ลงน้ำปกตินะครับ
all over again.
ผมแนะนำว่าให้มาทางเดียวกับผมแล้วก็ดูทิศทางดีๆนะครับ ออกขวานิดนึงนะครับ ตรงกลางเกาะนะ มันจะออกเกาะค่อนข้างไวนะครับ อย่าไปออกตามสีเหลืองที่มันให้ไปนะครับ แบบเป็นจุดออกอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นนะครับ ออกแบบผมได้เลยนะครับ มันจะออกค่อนข้างไวนั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคผม อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือเงินก็ไม่ลด ตอนที่เราโดนยิงเงินก็ไม่ลดแล้วนะครับ มันก็รอเขาตัด บ